สวัสดีครับพี่น้อง ผมร่อนมิตซูอีสานนะครับ มื้อนี้พามานะครับ รับชมนะครับเอ่อหรือว่าตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนส่งมอบสำหรับ รถยนต์เจ็ดที่นั่งของเฮานะครับพี่น้อง มีทั้งสามรุ่นเลยครับ มีรถเก๋งแล้วก็มีตัวเป็นน้ำมันล้วนตัวนี้เป็นไฮบริดนะครับ ตัวนี้นะครับจัดแคมเปญอยู่ที่ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกสิบ งวดพร้อมชุดแต่งรอบคันนี่ครับคันแรก คันที่สองครับ มิลาดน้อยของเขานะครับ ขายเพียงราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แถมประกันภัยชั้นหนึ่งฟิล์มคิวกันศาสตร์ให้เรียบร้อยนะครับ ผ่อนเพียง ห้าพันสองร้อย บาทนะ มือนี้ล่าสุดคันนี้ครับ Xpander น้ำมันตัวน้ำมันล้วนของเขานะครับ ราคาเพียง แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คันนี้จัดแคมเปญดาวเพียง สามพัน บาท รับชุดแต่งรอบคัน ประกันภัยชั้นหนึ่งฟิล์มเซรามิกนะครับ ผู้ใดสนใจรถรอๆอยากได้รถงามๆก่อนกลับบ้านปีใหม่ทักเข้ามาเลยครับ เพจมิตซูอีสานหรือสายตรงหาผมนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก สอง เก้า เก้า สอง เก้า สวัสดีครับ